พูดถึงแคมเปญใหม่ไปแล้วไปดูแคมเปญที่ตอนนี้กำลังลงเลือกลงพื้นที่เรียกว่าไปขอคะแนนเสียงชาวบ้านกันนะฮะแทบจะทุกพรรคเลยไปเริ่มต้นที่พรรคพลังประชารัฐกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับหัวหน้าทีมกทมของพลังประชารัฐนะครับตอนนี้เดินสายครับช่วยผู้สมัครรายเขตเนี่ยหาเสียงนะครับพร้อมชูนโยบายครับที่สอดคล้องกับปัญหาเชิงพื้นที่ด้วยครับ
ครับ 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 คุณสกลธี ภัททิยกุลฮะ กรรมการบริหารและก็หัวหน้าทีมผู้สมัครสสกทมครับ พรรคพลังประชารัฐฮะ ได้ลงพื้นที่สวนธนบุรีรมย์ครับ ตลาดประชาอุทิศ เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ตลาดประชาอุทิศ หกสิบเอ็ด ฮะ เขตทุ่งครุกรุงเทพครับ ร่วมกับนะฮะ นายระพีพัฒน์สุเมธโชติเมธาครับ
ครับ
ผู้สมัครรับเลือกตั้งเขต ยี่สิบห้า ทุ่งคุราชบูรณะหมายเลขสอง เพื่อพบปะประชาชนครับ โดยคุณสกลธีกล่าวนะครับว่าวันนี้ตนเนี่ยได้นำเสนอชุดนโยบายของพรรคพลังประชารัฐที่เน้นลดค่าครองชีพ เพิ่มเงินในกระเป๋า ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยเฉพาะนโยบายเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดเป็น สามพัน ถึง ห้าพัน บาทครับ และการปรับโครงสร้างราคาค่าไฟฟ้า และสนับสนุนการติดโซลาร์เซลล์ตามบ้านครับ ซึ่งประชาชนที่ได้รับฟังก็เห็นตรงกันว่านโยบายของพรรคพลังประชารัฐนั้นมาถูกทางครับ เนื่องจากในพื้นที่เขตทุ่งครุ แล้วก็ราชบูรณะฮะมีปัญหารถติดมากในเวลาเร่งด่วนครับ โดยเฉพาะบนถนนประชาอุทิศที่เป็นถนนแบบเก่าสี่เลนมีหมู่บ้านตั้งอยู่ตลอดถนนฮะ แต่มีรถขสมกวิ่งเพียงสองสาย ประชาชนจึงนิยมใช้รถยนต์ส่วนตัวครับ ซึ่งพรรคพลังประชารัฐจะตั้งกองทุนประชารัฐ สามแสนล้านบาทครับ ซึ่งสามารถนำส่วนหนึ่งมาใช้ทำขนส่งสาธารณะเพิ่มเติมเช่น รถบัส อี วี ครับ ที่วิ่งรับคนในเส้นทางที่รถขสมกไม่ครอบคลุมฮะ ซึ่งจะแก้ปัญหาการจราจรในพื้นที่ได้ครับ
ครับนายระพีพัฒน์นะครับสุเมธโชติเมธานะครับซึ่งเป็นผู้สมัครหมายเลขสองนะครับก็กล่าวว่านอกเหนือจากการลดค่าไฟฟ้าแล้วนะครับอีกนโยบายหนึ่งที่ได้รับการตอบรับที่ดีก็คือนโยบายลดราคาแก๊สหุงต้มเหลือถังละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับซึ่งไม่เพียงแต่จะลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนโดยตรงเท่านั้นแต่ยังลดต้นทุนของพ่อค้าแม่ค้าซึ่งก็จะส่งผลดีกลับมาในการลดราคาสินค้าอีกต่อหนึ่งด้วยนะฮะอ่ะไปอีกหนึ่งพื้นที่นะครับด้วยความที่เป็นผู้สนใจเรื่องของปากท้องนะฮะพรรคพลังประชารัฐก็ยังปักหมุดลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาของกลุ่มพ่อค้าแม่ขายอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างภาพที่จะเห็นนะครับก็จะเป็นภาพที่ตลาดนัดสวนพฤกษชาติคลองจันทร์นะครับที่เขตบางกะปินะครับซึ่งคุณสกลธีลงพื้นที่นะหาเสียงนะครับช่วยคุณณฤมลรัตนาภิบาลนะครับซึ่งเป็นผู้สมัครเขตบางกะปิและก็เขตวังทองหลางนะฮะแต่ว่ายกเว้นยกเว้นเฉพาะแขวงเจ้าคุณสิงห์
ครับ
เออเพราะเดี๋ยวนี้เขามีการแบ่งเขตใหม่ใช่ไหมครับซึ่งคุณนฤมลเนี่ยอยู่ที่หมายเลขห้านะครับก็บอกว่าปัญหาของเขตบางกะปิไอ้ขวัญอีเรียมก็คือเป็นเขตที่อยู่อาศัยที่มีประชากรมากดังนั้นนะครับปัญหาก็คือเรื่องของความหนาแน่นการจราจรติดขัดขยะมูลฝอยเยอะและความต้องการที่จะมีพื้นที่สีเขียวไว้ออกกำลังกายนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยท้องถิ่นก็คือกรุงเทพมหานครดูแลอยู่แต่จะทำให้ดีและครบถ้วนได้เนี่ยนะก็ต้องได้นะรับการสนับสนุนทางงบประมาณจากรัฐบาลนั่นเองครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณสกลธีกันนะครับ
ปัญหาสำคัญที่สุดของเขตบางกะปิก็คือปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม เนื่องจากว่าเป็นเขตที่มีประชากรมาอาศัยอยู่หนาแน่นอย่างเช่นที่เราเดินผ่านมาเนี่ยเป็นอาคารชุดเคหะคลอง
ครับ
อืม
จันทร์เป็นแฟลต
ครับ ครับ
ซึ่งมีประชากรเนี่ยเกือบ สองหมื่น คน
อืม
มี สามสิบ อาคารชุด อาคารชุดละประมาณ สี่ร้อย ห้องมีประชากรเป็นหมื่นคนแต่อยู่กันในพื้นที่ที่เล็กๆเพราะฉะนั้นการอยู่ที่หนาแน่นเนี่ยเขาต้องการพื้นที่สีเขียว
ครับ ครับ ครับ
อืม
ครับ
นะเขาต้องการความสะดวกสบายในเรื่องของการสัญจร แล้วก็เรื่องของความสะอาด
อ่าเรื่องความสะอาด
อ่าครับ
แล้วก็การลอกท่อระบายน้ำเ
อ่าครับ
ครับ
พราะว่าถ้าฝนตกเป็นระยะเวลาต่อเนื่องกัน สี่ห้า ชั่วโมง หรือคืนนึงเนี่ยน้ำก็จะท่วมทันที
ครับ
ครับ
เพราะว่าการลอกท่อระบายน้ำเนี่ยยังทำได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลจะต้องประสานงานไปที่หน่วยงานอย่างเช่นกรมราชทัณฑ์นะ
มาช่วย ครับ ครับ
ครับ
คะหรือไม่ก็ทางกรุงเทพมหานครที่จะต้องเข้ามาให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากเป็นพิเศษค่ะ
อืม
ครับคือเรียนพี่เพิ่มอย่างนี้ว่าปัญหาของกทมคือว่ามันไม่สามารถเอางบประมาณเนี่ยลงในที่เอกชนได้งบประมาณของกทมเนี่ยจะดูแลได้เฉพาะที่สาธารณะที่ผมเคยบอกแล้วอันนี้มันต้องปลดล็อกให้ได้เพราะว่าทุกตารางนิ้วของกทมเนี่ยท้องถิ่นต้องดูแลได้นะครับอันนี้คือปัญหาแต่ตัวนี้จะเป็นปัญหาอีกรูปแบบหนึ่งคือว่าถึงไม่ใช่ที่เอกชนไม่ใช่ที่สาธารณะแต่เป็นที่ของหน่วยงานราชการอื่น
ครับ ครับ อืม อืม อืมฮะ อืม
งบประมาณของกทมเนี่ยลงได้ถ้าเขาอนุญาต
ถ้าเขามีการ
อืม
มีการขอกันแต่ว่าที่ผ่านมาถึงจะยอมก็จะไม่ค่อยได้เพราะว่าเงินมันไม่พอ
อนุญาตยินยอม งบไม่พอ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยก็เป็นการแก้ปัญหาคือว่าไอ้กองทุนประชารัฐสามแสนล้านตัวนี้จะมาอุดช่องว่างคือมันจะช่วยตั้งแต่เรื่องเศรษฐกิจท่องเที่ยวรวมถึงเรื่องกายภาพทุกอย่างที่ท้องถิ่นเงินไม่พอแต่ว่ารัฐบาลกลางจะเป็นคนโยนเงินลง
เอาครับ ครับ ครับ
support ให้
ไปให้ช่วยอ่าอันนี้ตอบโจทย์ครับ
ครับ ฮะทีนี้ในแง่ของแต่ละพรรคตอนนี้นะ
ครับผม
นะฮะบางกะปิเองเขาก็มีเจ้าถิ่นอยู่นะ
อ่าครับ
เมื่อก่อนก็อยู่พลังประชารัฐด้วย
เมื่อก่อนก็เป็นเป็นฐานเก่าของพลังประชารัฐ
เออนะฮะพี่นฤมลคราวนี้กลยุทธ์เป็นยังไงคุณพัทยาอ่ะคุณสกลธีฮะ
ครับ ครับผมมองว่าด้วยบุคลากรเนี่ยพี่นฤมลก็เป็นที่คุ้นเคยของคนบางกะปิอยู่แล้วนะครับสกสามสมัยสิบสองปีนี่ก็เป็นเครื่องการันตี
อืม โอ้ครับ ครับ
ทีนี้คะแนนฐานพรรคเนี่ยเดิมผมคิดว่าที่พรรคชนะก็เพราะว่าพรรคก็มีคะแนนของพรรคอยู่เพราะนั้นเนี่ยฐานบางส่วนด้วยบวกกับคะแนนส่วนตัวของพี่นฤมล
ครับ อืม
แล้วก็ชุดนโยบายของพลังประชารัฐที่มันตอบโจทย์ผมว่าอันนี้มันมันไปได้ครับ
อืมเรียกว่าวันนั้นที่ไป
ครับ
นะลงพื้นที่ตามไปไปดูบรรยากาศเนาะก็เรียกว่ามีความคึกคักนะคุณก้อง
ครับ อืม ครับ
นะเพราะว่าตลาดเอ่อเขตของบางกะปิเนี่ยเขาแข่งขันกันดุเดือดมาก
อืม ครับ
เพราะว่าตัวเต็งๆเนี่ยลงไปเยอะเลย
อืม
จากทุกพรรคเลยนะ
คือได้ข่าวว่ามันอยู่ใกล้บ้านพี่โอ๋ด้วยใช่ไหมครับ
เดินไป
เดินไปได้เลยใช่ไหม
เดินไปเลยนะเพราะผมก็อยู่ในเขตนั้นแหละเราก็จะเลยบอกว่าพอจะรู้ปัญหาของพื้นที่ไงอย่างเรื่องจราจรรถติดเรื่องอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องจริง
ครับ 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 ครับ
นะก็รอแหละไม่รู้รัฐบาลไหนจะมาแก้แล้วเส้นนี้หาคุณก้องเส้นที่เป็นถนนนวมินทร์อ่ะ
อืม ครับ ครับ
มันเป็นเส้นเดียวเลยนะที่ไม่มีรถรถไฟฟ้า
อืม
ก็คือมันพาดผ่านเส้นลาดพร้าว
ครับก็คือก็
นะฮะแล้วมันก็เออแล้วมันไม่พาดผ่านเส้นรามเส้นอะไรเงี้ยมันเว้นตรงถนนนวมินทร์นี่แหละ
เว้น <chuckles> มันเว้นไว้ให้ต้องไปขยับ
เออ
ต้องตามไปทีหลังนะครับ
นี่ไงก็เลยไปบอกเขาว่าให้ดึงลงมาที
ครับ <chuckles>
<laughs> นะครับอู้แต่วันนั้นดุเดือดเพราะว่าระหว่างที่ทางพลังประชารัฐเขาหาเสียงอยู่นะคุณผู้ชม
ครับ อา ครับ
นะฮะก็รถทุกพรรคเลยฮะ
ผ่านมาพอดีเหมือนกัน <chuckles>
ผ่านมาไม่รู้ผ่านมาโดยบังเอิญหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะก็มาแทบทุกพรรคเลย
ครับ
ก็เรียกว่าคึกคักมากๆนะครับก็ได้อีกหนึ่งบรรยากาศครับ
อาครับ